แฟนช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำมาตัวเลขนะครับจับชุด2ตัวนะครับ2ตัวบนล่างนะครับนำให้ท่านสมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ย่อมมีเข้ามีหลุดนะครับก็เป็นของธรรมดานะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้นำมาสูตรนี้เข้ามาลงให้นะครับเพราะว่าสูตรนี้ก็รู้สึกว่าจะเดินดีมากนะครับเพราะว่า งวดที่แล้วผมก็ไม่ได้ลงให้นะครับงวดนี้ก็มาดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบนะครับ ครับตัวเลขของเรานะครับก็เราได้มาที่5แล้ว6นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมาแนะนำสูตรนะครับ5กับ6นะครับ6บวก7เราก็ได้มาที่3 4 5นะครับเพิ่มแต้มนะครับ4บวก5นะครับเราได้9นะครับ5บวก2นะครับได้7นะครับ เราก็จะบวกทุกครั้งนะครับบวก5บวก2นะครับบวก5บวก2ทุกครั้งนะครับ เลขที่ออกมานะครับ4 5 3ล่าง1 1นะครับด้านนี้ก็เข้ามาที่5และ3นะครับก็เข้ามาที่5 3นะครับ ต่อมาก็ได้มาที่7และ8นะครับด้านนี้ก็ได้มาที่5 6 7แล้วก็19นะครับก็ตัวเลขที่ออกมาก็คือ6 7นะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่91 5 91ล่างนะครับต่อมาก็เข้ามาที่21นะครับ12 21นะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่02นะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่44แล้วก็มาที่46นะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับ มางวดนี้นะครับไม่มีคู่นะครับใน0กับ1นะครับก็หาชุดมาจับไม่ได้นะครับ ถือว่าพลาดไปนะครับ1งวดนะครับ ถ้าต่อมานะครับก็เข้ามาที่90แล้วก็14นะครับก็09แล้วก็14นะครับ อันนี้ก็9กับ0นะครับ9กับ0ก็ได้มาที่ตัวเลขที่ออกมาก็คือ097ล่าง91นะครับเข้ามาที่97แล้วก็91นะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่58 85แล้วก็57นะครับก็เข้ามาทั้งบนและล่างนะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่44นะครับก็เข้ามาที่44ตรงๆนะครับไม่ต้องกลับนะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่97นะครับ79นะครับ เดินดีมากนะครับ ครับมาดูกันต่อนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับงวดต่อไปนะครับ นะครับเข้ามาแล้วที่ 97นะครับ97เข้ามาแล้วนะครับ97เข้ามาแล้วก็เข้ามาที่90นะครับ09นะครับ มาต่อมาก็เข้ามาที่43นะครับ43ล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่79นะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับ มาดูงวดนี้นะครับเราไม่ได้มาที่9กับ0นะครับ9กับ0นะครับ0บวก7นะครับเราก็ได้มาที่7 8 9นะครับ การคำนวณก็เหมือนเดิมนะครับเราใช้นะครับหลักร้อยบวกหน่วยนะครับเลขที่ออกมาคือ979นะครับ9บวก9นะครับ9บวก9ก็ได้มาที่8นะครับเพิ่มแต้มมาเป็น9 9บวก7ก็ได้มาที่6 7 8นะครับ แล้วก็บวกมาก็ได้มาตรงนี้นะครับ <coughs> แล้วต่อมาก็0บวก3นะครับ0บวก3แล้วก็ได้มาที่3เพิ่มแต้มมาเป็น4นะครับ4บวก7แล้วก็ได้1 2 3นะครับ เลขที่ออกมาก็คือ4 3นะครับ แล้วต่อมานะครับก็3 9 5นะครับ3บวก5นะครับ3บวก5นะครับเราก็ได้8 9นะครับ บวก7คงที่เราก็ได้มาที่6 7 8นะครับตัวเลขที่ออกมาก็คือ79นะครับ และต่อมานะครับงวดนี้นะครับ603ล่าง79นะครับ เราใช้6บวก3นะครับ6บวก3แล้วก็ได้มาที่9และ0นะครับเพิ่มแต้มมานะครับ0บวก7นะครับเราก็ได้มาที่7 8 9นะครับ8บวก5นะครับเราก็ได้มาที่3นะครับ9บวก2เราก็ได้มาที่1นะครับเราได้มาที่7 8 9 3 1นะครับส่วนด้านนี้9กับ0นะครับก็จับชุดมาก็ อาจจะมีหลายชุดหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่า หลายชุดดีกว่า1ชุดนะครับ1ชุดมีโอกาสพลาดได้นะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับผมได้จับชุดไว้ก็มีตรงนี้นะครับจับชุดไว้ก็มีอยู่นะครับ07 08 09นะครับ แล้วก็97 98 99นะครับแล้วก็03 01แล้วก็93 91นะครับก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ย่อมมีเข้ามีหลุดนะครับ แต่ของเราก็รู้สึกว่าจะเดินเข้ามาก็หลายงวดนะครับก็ยังไม่หลุดนะครับน่าติดตามนะครับ ครับก็ คลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับงวดนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับก็มีอยู่เน้นๆออกมาก็คือนะครับ9กับ0นะครับ ตามสถิตินะครับเลขของเรานะครับเน้นออกมานะครับก็ยังไม่พลาดนะครับตัวเลขของเรานะครับ เน้นออกมาที่2ตัวอย่างน้อยมา1ตัวนะครับ5กับ6มา5นะครับ7กับ8มา7นะครับก็เข้ามา แบบตลอดนะครับก็ยังไม่พลาดนะครับ2ตัวนะครับหรือไม่ถ้า มีตัวเลขดีๆนะครับมาจับชุดใส่นะครับก็จะมีโอกาสนะครับ นะครับ วันนี้เราก็ได้มาที่9กับ0นะครับก็อย่าลืมนะครับ9กับ0นะครับว่าอย่างน้อยก็มา1ตัว1ชุดนะครับหาตัวเลขดีๆ นะครับมาจับชุดใส่นะครับ มีโอกาสนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับแล้วแต่ชอบนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ